เย้เลิกเรียนแล้วดู YouTube ดีกว่าอะฮิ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 อะฮิฮิฮิเปิดดู YouTube ช่องdZER0ดีกว่า กดติดตาม กดกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมด แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ เย้อะฮิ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 
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้กับช่อง dZER0นะครับผมทุกคนโอ้โห โอ้โหโอ้โห ทุกคนครับวันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับผมทุกคนวันนี้เราไม่ได้มาครับแมปกระโดดนะผมวันนี้อยู่กับคนชื่อ P นะครับผม P ชื่อว่า X Knowledge ผมในช่องผมช่อง X Knowledge นะครับผมทุกคน วันนี้อาจจะแปลกๆหน่อยคือวันนี้มา2คนนะครับผมทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมทุกคนขอกี่ไลค์ก็ได้นะครับแล้วนะครับกี่ไลค์ก็ได้นะจ๊ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเด้อถ้ามันกูพูดไม่รู้เรื่องไหมฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเด้อคืออะไรวะคือครับผมวันนี้แมปกระโดดเป็นเวอร์ชัน
ยว
1.16.2 นะครับชื่อแมปไม่มีบอกครับทุกคนชื่อแมปไม่มีบอกนะอันนี้ก็คือกดนะครับผมก็อย่าโกงอะไรพวกนี้นะครับผมแค่นั้นปะพี่กดเลย
โอเค
วู้แล้วตรงนี้เหรอ
อันนี้คืออะไร checkpoint เหรอ
เอ้าไปกดออกกลับทำไมล่ะ
เอา เอา
เอ้าทางไหนวะ
เอาทำไมผมกดแล้วพี่
วิ่งไปอันนี้คืออะไรเอ้า
เอา เอา เอา
อยากจะตายก็ตายโอ้โหก็ไม่ได้ยากนี่หว่าก็ชิวๆนี่หว่าไม่เห็นยากเลยเฮ้ยไม่ยากนะไม่ยากทุกคนครับเดี๋ยวผมจะจบคลิปนี้ภายใน5นาทีไปเริ่มชิวๆหน่อยชิวๆอย่าคิดมากอย่าซีเรียสเข้าใจไหมนี่
<clears throat>
ชิวเกิน
อันนี้คืออะไรอะเหลือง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 คือ checkpoint เหรอ
อะไรก็ไม่รู้น่าจะ checkpoint โอเคครับตอนนี้เรามาถึงเอ้ย ไม่ได้ยากเอ้าไปทางไหนวะ
ติ้ง
นี่ผมยังไม่ตายเลยสักรอบหนุ่มไม่รวมรอบแรกนะเมื่อกี้มันอยาก TP ก็ TP มานะพี่
แล้วพี่เอาผมมาทำไมเนี่ย
เอามาเป็นตัวประกอบคลิปมันจะได้ไม่เงียบ แล้วก็นี่ เราห้าม TP นะพี่มันจะโกงเข้าใจไหมห้าม TP เด็ดขาดไม่ได้ก้าวเดียวก็ห้าม TP ทุกคนครับอาจจะห่างหายไปนานอะไรวะห่างหายใช่ป่าวะพี่ ห่างหายใช่ไหม
อืม
ไม่อยากว่าห่างหายใช่ไหมแบบเราหายไปนานก็พูดว่าห่างหายใช่ไหมอาจจะห่างหายไปนานครับผมกับแบบกระโดดปกติอาจ เป็นเกมอื่นบ้างนะครับผมแต่ครั้งนี้มันมาเป็นแมปกระโดดไงถ้าเป็นมาเขาจะทำพวกมินิเกมหรือ story อันนี้มันแมปกระโดดอาจให้หายคิดถึงกันหน่อยพี่กากระโดดขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ชิวๆอย่าเครียดเดี๋ยวจะทำให้คลิปนี้จบเลยที่สุดไง
พี่เอาผมมาตั้งแต่คลิปปลากลัวคลิปแรกนั้นแล้วผมก็เล่นไม่ได้
ชิวๆแล้วจะไปไงวะอ๋อไม่ใช่ทางนี้มันบอก not here ฮึบ โอเคผมมาแล้ว
เฮ้ย
จบแล้วผ่านแล้วเหรอเดี๋ยวไม่มีกี่ด่านเนี่ย
อืม
3 4 5 ประมาณ 5ป่ะเอาให้จบ
โหโคตรเยอะ อ่ะมันเหมือนเดิม
โหวันนี้ไม่เยอะมากชิวๆป่ะรัวๆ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  รัวครับรัว
โอเคเราต้องไปพร้อม
เออ
เอ้าอันนี้ไปไงอ่ะ
แตกก็แค่นี้
โอ้โห set spawn ตรงนี้เลย
แล้วก็เด้งดึง
ทำไมผมมาเกิดตรงนี้อ่ะพี่ดีเกิดตรงไหน
เนี่ยเกิดตรงนี้แล้ว
ทำไมผมไม่เกิดตรงนั้นนะ
เมื่อกี้กู TP เมื่อกี้ TP
เอ้า
แล้วบอกห้าม TP อะไรวะแม่งทุกคนครับใครอยากเล่นแบบนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในถังขยะนะครับ
เอ้า
เฮ้ยขอโทษเลย
ห้ามทีพี
ทำไมแบบมันคุ้นๆวะอันเดิมปะเนี่ย
เออเออมาคุ้นๆนะ
อันเดิมพี
ไม่ ใช่มันไม่ใช่อันเดิมพี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันมีบ้านว่ะ
<laughs>
<laughs> แม่ง มันแบบมันคุ้นอ๋อเหมือนมันต่อกันไปเรื่อยๆเลยใช่ป่าวะไม่ใช่เออ เออ อืม
เฮ้ยโดดได้ไงวะ เฮ้ยโดดไม่ได้
เราต้องเบิ้ลแบบนี้นะครับ
เอ้า
แล้วก็ถึง checkpoint เย่ เออ สมาธิสมาธิอะผู้ตามสมาธิ
สมาธิ
เก่งมากครับผม อย่าหัวร้อน yes TP แหม มาไปก่อนดูนะดูนะดูเซียน ก็แค่เนี้ย จะไปยากอะไร อ่ะทางไหนต่อโอเคเหยียบ checkpoint ด้วย เอ้า อ๋อลงล่างห่างหายไปนานกับ มายคราฟ แล้วครับทุกคนต้องกลับมาอัดบ้าง นั่นแหละ
อ้าวทำไมผมอ๋อแล้วพี่ก็บังในสื่อ
ไม่ใช่ขายโรตีเนี่ยพีตรงเนี้ยมันต้องลบมึงนะหลบหลบ ฮึบ ชิวๆเราต้องรีบจบแบบนี้
ทำไมมันชิลจังอะ
เออ โอ้ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเอ้ย มาเพิ่งนะ ผัดกัน อย่าเพิ่ง เฮ้ยแค่บล็อกเดียวมันยากเลยขนาดนั้นวะ
พี่ไปดิ อ่ะไปดิ
ไอ้บล็อกมันอยู่แค่นี้ปกติต้องโดดได้นะเว้ย
<laughs>
แม่งยากอะไรวะ เออ เอา เดี๋ยวไป จะไม่ติดอะไรแล้วโดดรัวๆแล้ว
เฮ้ยเอาวะเอาเรื่อง
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว นะ
ขนาดนั้นเลย
แค่เนี้ยมันยากอะไรวะ นี่มาแล้วมาแล้ว อย่าคิดมาก checkpoint ว่ายน้ำขึ้นไป เออ ทำไมตรงน้ำมันขึ้นยาก ตีหนึ่งสองสามเออ ต้องเป็นทาง นี่ checkpoint รัวโอ้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วรอปะ
เอ้า
อย่าไปคิดมากแล้วก็กระโดดไปซะ
ไหน
โอ้โหทำไมตรงนี้มันไกลๆผิดปกติวะ
เฮ้ย เอ้า มีซีโร่เอ้า
ตรงนี้ไม่ดูไกลอ่ะ
ไหน
เนี่ยไม่ดูไกลวะบูนะอะไรนะ 3 2 1เอออย่างนั้นแหละ
อ่ะฮะ
ไป
ผมโดดได้พี่ดี
เออแล้วก็ช่างมัน มันดูไกลไง มันคือภาพลวงตา
ภาพดวงตา ES
เราต้องจบให้เร็วที่สุด
เอ้า
เอาทางนี้ไป ทางนี้ไป โดดไป โอ้โห โอ้ยชิวๆโอ้ยจบเลยเนี่ยพี่ไม่กี่ด่านแล้วไป
ไนซ์
อีกสามอีกสาม อันนี้ขอรัวๆอย่าตกอย่าตก อย่าตก กระโดดไป ไม่ต้องกดไม่ต้องกดแท็บไม่ต้องกด spacebar รัวกดครั้งเดียวพอกด spacebar ครั้งเดียว spacebar ครั้งเดียว
ซื้อมาครั้งเดียว
มาอยู่ตรงนี้นะอย่าเพิ่ง โอเค โอ้โห map อย่างยาวใครเลือก map มาวะ แม่ง checkpoint แล้วรัวรัววิ่งให้เร็วที่สุดวิ่ง รัวรัวแล้วไหนต่อกระโดดกระโดดฝั่งไหนวะเดี๋ยวกระโดดฝั่งไหนอะ
นั่นดิกระโดดมาครั้งไหน
อันนี้เหรอ
อ๋อรู้ละขึ้นเสาไฟแล้วก็ไปตรงโน้นปะเหี้ยพี่
หรือว่าต้องไปทางตรงนี้ <laughs> เหมือนกูเล่นข้าม map เลยเนี่ย
เออ เออใช่ป่าวะ
มันไม่ใช่อ่ะแต่เราจะข้าม map อ่ะเดี๋ยวกระโดดปุ๊บตีนะ3
อ่า อ่า
2 1เดี๋ยวไม่ได้เอาใหม่
แล้วมันมีความเป็นไปได้สูงอยู่
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก
เนี่ยพอกูกดกระโดดปุ๊บเนี่ยเลยไปตรงกลางไม่ยืนแถวนี้ไม่ยืนตรงนี้เออ3 2แป๊บนึง3 2 1
ไม่ตีไม่ตีไม่ถึง
จะกระโดดเลยนะอ่ะ3 2 1กระโดด ไปเลย1 2 3โอ้โหตีไม่ถึง <laughs> เอาใหม่ <laughs> เอาเลย3 2 1แน่
เฮ้ย
เห็นไหมกูข้าม map
โอ้โหเท่อะไอ้ checkpoint
นี่ checkpoint เออข้าม
โอ้
map
ข้ามแบบ
ก็ไม่ได้ยากเลยนี่หว่าก็แค่ข้ามไป
เอ้า
map มันไม่ยากแค่มันงงไปไปถึงถึง ถึง ไป
เฮ้ย
อย่าเปลืองเวลาคลิปเราต้องกระโดดให้เร็วที่สุด
อีกสอง อีกสองอีกสอง โอ้โห
ไป ทำเซียนเหมือนรู้ทางมันติดจะเร็ววะนี่นี่นี่ ทางนี้ อ้าวเราติดอยู่ตรงนี้ยาว แม่ง โดดใหม่ตั้งแต่เริ่ม ไปไป วู้ฮู้ checkpoint วิ่งเร็วๆ
เอ้า
ก็มันดันกันเนี่ย อันนี้ทางไหนไปทางนี้ ทางนี้ โอ้โห map มียาวไกล แม่งเรามาอัด มายคราฟ บ้างครับผมให้หายคิดถึงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อัด มายคราฟ ครับผมโอ้ยมันดันเนี่ยไปไปโดดโดดอีกโดดอีก แตก ตอนแรกเราบอกห้าม TP ตอนนี้ช่างมันแล้ว ช่างมัน โดดขึ้นดิ
มันโดดขึ้นหิมะได้ด้วย
ดูเหมือนมันจะขึ้นไม่ได้ด้วยนะดูเหมือนมันจะโดดขึ้นไม่ได้แต่มันโดดขึ้นได้ไง
เออ
ทำไมกูตายเยอะอย่างวะเนี่ยดูเหมือนเก่งกระโดดนะครับทุกคนไม่อะ ก็จบยังเนี่ยโอ้โหอีกยาวไกล
เฮ้ย
อย่าบอกนะตรงนี้ว่าใช่
เยี่ยม ไปเลย
โอเค โอเคก็จบแล้วก็จบแล้ววิ่งไป เราจะให้จบเทคเดียวเราจะไม่อัดเป็น part ครับผม
ใช่เหรอ
โอ้ยมันดันอะไรกัน จ้ะ
เฮ้ย
ตอนนี้เริ่มไม่เป็นภาษาคน
เฮ้ย
ใส่นองกองแกงไปแล้วผมตอนนี้ มันติด
มันติด
แม่งเอ้ยเลื่อน ใครทาน้ำมันไว้
น้ำมัน
มันติดอะไรวะ
น้ำมันอะไร น้ำมันอะไร
น้ำมันไง
อ่ะจบละ
ไม่เล่นมุกหรอก
เอ้า
ผ่านไปสุดท้ายแล้ว โรเบอรี่แทง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีอีกด้านหนึ่งพี่
ใช่เหรอ
ใช่เราไป เฮ้ยอย่าดันกันทางนี้ โอ้โห ถึงระดับขั้นที่ปีนตะเกียงครับมาครับ
อะไรเนี่ย
ถึงระดับนี้เลยนะครับทุกคน game mode ไม่ใช่ใครเขาสั่งสอนให้เอาตะเกียงมาปีนวะ โดดไป
เออติดไฟ
เร็ว เร็วอะไรวะอันไหน แม่งเอ้ย
<laughs>
กูมาโดดตรงตะเกียงใหม่ GG
เอาพี่ได้อยู่แล้วอ่ะ
นี่ ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยากวะ <laughs>
<sighs>
เอ้า
ไอ้
โอ้โหแล้วพี่มาเบียดผมไปกระโดด
ข้ามมาตรงนี้แม่งเลย
นี่เรากด
พอ
Creative Mode วะ
นี่เราเข้าตรงนี้เราไม่ได้โกงนะครับทุกคนว่าตรงนี้มี checkpoint ช่างมันแล้วกันไม่เช็คแล้วด้านล่างมีเช็คเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม้
พี่ลองกดดิพี่ลองกดดิพี่ลองกดดิ
แป๊บนึงกดอะไร
กดดิกดไอ้เมื่อกี้
กดอะไรไม่ได้กด
พี่กดอะไรไหม
ไม่ได้กด
ว่าทำไมตรงนี้พื้นมันหายอ่ะ
มันหายเอง เฮ้ยเฮ้ยกูกระโดดตามเฮ้ย เฮ้ยความกดดันนี่มันคืออะไรกันแน่เฮ้ย ผ่านแล้ว
มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก
take เดียว take เดียวนะครับ take เดียว
เอ้า
ตรงนี้ยากนะโอเคผ่านแล้วกระโดดตรงสลาครับ ไม่ถึง รอก่อน ไปโดด ตบมือ แฮ่ประชดมาก
เอ้า พี่บอกว่าตบมือไง
โอ้ทำไมจุดนี้ต้องกระโดดอะไรแบบนี้แล้ววะเนี่ย โอ้โห ว้าวเพิ่มกดตัว S ถอยหลัง
อู้ โอ้โหอ้าว
เมื่อกี้กดตัว S ถอยหลังโดดไปดี
เอาพี่ดี
ไม่เอ้ยกูกระโดดใหม่ ช่างมัน โอ้โหแล้วก็โดดสวนทางกันทำไมวะ
เคทีแม่งเลย
ยาเรามีสิทธิ์คนละหนึ่งสิทธิ์
เมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะ
เรามีสิทธิ์แค่หนึ่งสิทธิ์
เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหน
ช่างมันเกมโหมดแม่ง
เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหน
โอ้โดดโดดเพอวางตรงไหนก็ได้เออไป
เนี่ย
ไม่ใช่หรอกข้ามไปเถอะ
ถือว่าเป็นเอ้ยถือว่าเราถึงแล้วแล้วกันเอ
หลุมอะไรไว้น่ะต้องลงไหมน่ะลง ทางไหนวะ งงกับแมปวะ อยากจะปีนภูเขาเอเวอเรสต์ครับผมตอนนี้ ไปอ๋อใกล้ถึงแล้ว โอเคอะไรอะ If you are stuck ถ้าคุณติดอยู่ตรงนี้ก็กดแต่เราไม่ติดเราก็ไม่ต้องกด ไป โอ้มาแล้วเส้นชัย
ไม่ต้องเป็นคนเหยียบ เฮ้ย
ไป ได้สุดท้ายเอาไม่ใช่มีปะเนี่ย
ผมว่ามันมีผมว่ามันมีอะ
มันมีปุ่มเนี่ย
เฮ้ยเอา
เดียน
เอา
นี่เดียนเหรอไหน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 
ไม่เห็นมี Enderman เลย
Back to lobby
เฮ้ยเอานี่จบแล้วเอา
เย้
เย
อ้าวจบแล้วเลย้ก็
อ้าว
จบทุกคนจบแล้ว โดนเบอร์รี่แทงโอเคครับผมทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแมปกระโดดนะครับผมไม่รู้ว่ามันยากหรือมันง่ายนะครับทุกคนมาอัดให้หายคิดถึงกันหน่อยอยากให้เล่นอะไรลองคอมเมนต์มานะผมเกมอะไรก็ได้ผมช่วงนี้คือผมอัดได้ทุกเกมเลยนะครับผมตอนนี้นะครับโอเคนะจ๊ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กันด้วยเด้อกดติดตามช่องพีด้วยนะผมทุกคนช่องพีทิ้งลิงก์ไว้ในถังขยะนะครับเขาเล่นในใต้คลิปเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคบ๊ายบายเด้อ
โอเค